ซึ่งแน่นอนว่าผมก็อาจจะคิดไว้ล่วงหน้านะผมว่าปีนี้ผมอาจจะมี Live Event ก็เป็นได้นะครับผม โอเคครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่ได้รับเข้าสู่ช่อง The Boss สานิกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมผมก็จะมาเล่น map Jailbreak นะผม แต่ว่าวันนี้ผมจะมาอ่าเล่าเรื่องอะไรบางอย่างนะผม เพราะว่านั้นผมไปเห็นคลิปต่างชาติหลายคลิปกันเลยผมที่เขานั้นได้มาบอกมาผม แต่ว่าคนไทยนั้นไม่เคยมาบอกต่อกันเลยผม ด้วยที่เรื่องว่า Live Event ในปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นจะเกิดขึ้นหรือไม่ ซึ่งนะผมผมก็ ไปเห็นคลิปฝรั่งมาผมผม ก็จะมาทำให้ ทำความเข้าใจนะผมว่า ต้นตอแล้วก็ที่มาของ ไอ้คำว่า Live Event นะผมมันมาจากไหนนะผม ซึ่งว่าใน Jailbreak ของผมจะเกิดขึ้นหรือไม่ เพราะฉะนั้นก็ให้ทุกคนนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม ก่อนที่ผมนั้นจะไปเล่าแบบเต็มๆกันเลยผม ก็อย่าลืมทำสิ่งนั้นทั้งสามอย่างให้ผมด้วยนะครับโอเคที่ผมจะบอกนั้นก็คือ Jailbreak ครับผม เคยมี Live Event มาแล้วถึง สาม ครั้งนะผม ไม่ว่าจะเกิดขึ้นในปี สองพันสิบแปด สองพันยี่สิบ แล้วก็ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสอง นะผม และแน่นอนนะผมว่า ปีนี้ผมใกล้จะครบรอบ สอง ปีของการเกิด Live Event อุกกาบาตในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าผมก็อาจจะคิดไว้ล่วงหน้านะผมว่าปีนี้ผมอาจจะมี Live Event ก็เป็นได้นะครับผม แต่ว่าตัวตอนนั้นมาจากไหนครับผม เดี๋ยวผมจะลอง หาให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะผมว่า มันมาจากในช่วงอัปเดตนี้นะผม ซึ่งจะสังเกตได้ว่า อ่า theme season นี้ผมจะมีธีมที่เกี่ยวกับไอ Apocalypse นะผมก็คือเกี่ยวกับวันวินาศกรรมโลกนะผม ซึ่งผมก็สามารถยืนยันได้ว่า อ่า หัวข้อของ Live Event ในปีนี้ที่จะเกิดขึ้นนั่นก็คือเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับวันล้มล้างโลก Jailbreak นะผม โอเค ถ้าเกิดไม่เข้าใจนะผมว่ามันล้างโลกยังไงครับผม ดูสภาพอากาศได้ครับผม ใช่ครับผม แล้วอากาศนี่คล้ายกับวันล้างโลกแบบจริงๆแล้วผม เหมือนจะเตรียมตัวอะไรบางอย่างที่กำลังจะมีภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้าอีกทีหนึ่งนะผม แต่ว่าผมไปเห็น secret มาบางอย่างผมก็คือภาพนี้ครับผม ก็คือผมจะก๊อปภาพนี้แล้วก็ไปใส่ใน Photoshop นะครับ โอเค แล้วก็ขยายเข้ามาหน่อยครับผม มา อันนี้คือผมไปอ้างอิงมาจากต่างชาติที่เขาทำมานะผม โอเค แล้วก็ปรับเป็น Image นะผม ให้ปรับเป็น adjustment ปรับเป็นแสงแล้วก็ contrast นะครับ แล้วก็ให้ปรับ brightness เป็นสูงสุดเลยครับผม แล้วก็ปรับ contrast ให้เป็นต่ำไปเลยครับผม คุณอาจจะสังเกตได้ว่ามันจะมีตัวเลขกับกับอยู่ตรงแถบดำนะผม ก็คือมันจะมีไอเลขที่เขียนว่า สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบเอ็ด และก็ สองพันยี่สิบสาม นะผม ส่วนไอเนี้ยไม่น่าเกี่ยวกันนะผม แต่ว่าเราจะมาเจาะจงกันที่ทั้งตัวเลขทั้งสี่อย่างนี้ผมว่ามันเกี่ยวข้องยังไงนะผมว่าอะไรที่ทำให้เรานั้นจะปูทางไปยัง Live Event ครั้งต่อไปได้นะผม นั่นก็คือปีนี้ตอน สองพันสิบเจ็ด นะผม ก็คือปี สองพันสิบเจ็ด นะผม เป็นปีที่เป็นการก่อตั้ง Jailbreak ใช่ไหมผม แล้วสภาพอากาศใน Jailbreak ที่ผมนั้นกำลังจะเปิดให้ท่านผู้ชมดูว่าผม เพราะว่ามันใกล้เคียงกับช่วงปี สองพันสิบเจ็ด มากเลยครับผม อันนี้ผมสามารถยืนยันได้เลยครับผม เพราะว่า อาซิโมนะผมเขาจะบอกว่าเขาจะนำสิ่งที่เป็น โอ จี ที่อยู่ใน Jailbreak ในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด นี่แหละจะกำลังจะเข้ามาให้เราดูกันอีกครั้งหนึ่งในปีนี้นะครับผม แต่ว่าเราจะยังไม่รู้ว่าว่าสิ่งที่เขานั้นจะเพิ่มเข้ามาอะไรที่เกี่ยวกับ โอ จี หรือเปล่านะผม แต่ว่าเราต้องรอดูอีกทีนึงผม แล้วก็อย่าลืมที่จะติดตามข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับ Jailbreak ด้วยนะผม แต่ว่าที่ผมจะมาพูดเรื่องไอที่เกี่ยวกับไอทฤษฎีที่เกี่ยวกับ Live Event นะผม ซึ่งแน่นอนว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ อันนี้ผมขอสรุปเลยนะผมว่า อ่ะมันไม่หันหน้าวะ จะหันหน้าสักหน่อยนึง <laughs> ไม่เป็นไรนะผม เดี๋ยวผมเอาอย่างนี้ก็ได้ โอเค นี่ผมสามารถยืนยันได้ว่า Live Event นะผม เกิดขึ้นจริงๆแล้วนะผม ปีนี้ผมเพราะว่าไม่ว่าจะมีชาวต่างชาติที่ออกมาพูดเรื่องนี้ ไม่ก็คนไทยเราผมก็อาจจะคิดไปแล้วผม แต่ว่าเขานั้นไม่เคยนั้นทำคลิปออกมาเลยผม มีแค่ผมนั้นที่ผมทำคลิปออกมานะผม ก็คือ Live Event นะผม เกิดขึ้นแน่นอนนะผม ปีนี้นะผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเราจะยังไม่รู้นะผมว่า Live Event ที่เขานั้นจะเอาอะไรมาทำลายล้างนะผม ซึ่งเราก็ต้องรอติดตามอีกทีหนึ่งนะผม เพราะว่า Live Event นะผมมีแต่การทำลายล้างนะผม มันไม่มีอะไรเป็นพิเศษแบบว่าให้ให้แบบฉลองอะไรสักอย่างหนึ่งไม่มีเลยผม มีแต่การทำลายล้างหมดเลยผม เพราะว่าตลอดที่ผ่านมาผม Jailbreak ผมทั้งสาม Live Event ที่ผ่านมาผมมีแต่การทำลายล้างหมดนะผม ไม่มีฉลองอะไรเป็นพิเศษเลยเลยผม ก็อย่างแบบพวกคอนเสิร์ตอะไรประมาณนี้ไม่มีเลยครับผม มีแต่การทำลายล้างหมดเลย และแน่นอนนะผมว่า ปีเนี้ยก็อาจจะเป็นปีที่ Live Event น่าจะดีที่สุดในตลอดทั้งสาม Live Event ที่ผ่านมานะผม ผมคิดว่าปีนี้ก็น่าจะมี อ่าเรื่องการพูดคุยอะไรบางอย่างนะผมที่เกี่ยวกับทางผู้สร้างนั้นเขาได้ให้บทมาแล้วผม แล้วก็ ซี อี โอ ครับผมกำลังจะมีบทใน Live Event ครั้งถัดไปด้วยนะครับผม ซึ่งแน่นอนแล้วผมว่าต้นตอที่มาจาก Live Event ทั้งสาม Live Event ผมก็มาจาก ซี อี โอ ทั้งหมดเลยนะครับผม แต่เราก็ยังไม่รู้นะผมว่า ซี อี โอ ผมกำลังจะมีแผนอะไรบางอย่างที่กำลังจะทำให้ Jailbreak นั้นล่มสลายได้นะผม ซึ่งเราก็ขอย้อนกลับมาในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม ก็คือปีที่ ซี อี โอ นั้นก็อาจจะมีตัวตนแล้วนะผม แต่ว่ายังเป็นแค่แบบ rookie หน่อยครับผม เป็นพวก อาชญากรแบบมือฉมังนะผม แล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาเป็นระดับสูงได้ครับผม ก็เป็นอาชญากรแบบ เบอร์หนึ่งของ ใน Jailbreak ได้เลยครับผม ก็ คิดว่าแผนการนี้ผมอาจจะทำให้ ซี อี โอ นั้นต้องการมากที่สุดนะก็คือการทำลายล้างพวกกรมตำรวจ ทำลายล้าง map แล้วก็ยึดแผ่นดินของ Jailbreak นั้นมาครอบครองนะครับผม แล้วก็อย่างที่ผมคิดไว้นะผมว่าไอการทำลายล้างนะผม มันจะทำให้เรานั้น สามารถอ่าไป ยังจุดที่เรานั้นคิดถึงได้ผมก็คือ map ในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม และแน่นอนว่าสิ่งที่จะนำพาเราไปยังในปี สองพันสิบเจ็ด ได้ผมนั่นก็คือ เป็น Time Machine นะครับผม และแน่นอนนะครับว่าการที่จะใช้ Time Machine นะผมมันต้องมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างนะครับผม ซึ่งถึงกระนั้นนะผมพออีเวนต์เริ่มต้นขึ้นใช่ไหมผม ซี อี โอ วางแผนอะไรบางอย่าง ซี อี โอ ก็จะทำลาย map ทิ้งทั้งหมดเลยครับผม ไม่ว่าจะเมืองไลซิ่ง เมืองคาร์เตอร์ ทุกอย่างใน map เลยผม แต่ว่าเราจะยังไม่รู้นะผมว่าภัยธรรมชาติที่กำลังจะเกิดขึ้นนะผมว่ามันคืออะไรนะผม ซึ่งเราก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งครับผม แล้วถึงกระนั้นพอทำลายล้างหมดก็นั่นแหละครับผม หัวข้อของ Live Event ก็คือการทำลายล้างเมือง Jailbreak นะครับผม เดียวผม แล้วก็ต่อเรื่องด้วยปีที่เขานั้นใบ้ออกมานะครับผม ก็คือปี สองพันสิบเจ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผม ก็คือเรานั้นก็อาจจะได้เห็น อ่า map ของช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ก็เป็นได้ผม โดยการที่เรานั้นต้องย้อนเวลาเพื่อไปแก้ไขอะไรบางอย่างนะผม อาจจะตามที่ผมคิดนะผม เขาอาจจะไปแก้ไข บางอย่างเพื่อจะทำให้ในอนาคต Jailbreak ที่เกิดขึ้นณตอนนี้มันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะผม มันอาจจะกลายเป็น เมืองที่แบบแสนสงบสุขไปเลยผม โดยที่เรานั้น จะไม่มี ซี อี โอ ผม โดยการที่อ่ะเราย้อนกลับไปปี สองพันเจ็ด เราก็อาจจะไปเจอ ซี อี โอ ในช่วงที่เป็นอาชญากรมือฉมังได้นะผม แล้วก็ทำการจัดการเขาในเวลานั้นไปเลย แล้วก็ทำให้อนาคตนั้น อ่า มัน มันยังไงอ่ะ คือเรานั้นจะ อ่า ไม่ได้เห็น ซี อี โอ ณตอนนั้นแล้วผมหลังอีเวนต์จบนะครับ อันนี้ผมก็สันนิษฐานด้วยตัวเองครับผม ถ้าเกิดทุกคนมีความคิดอย่างไรก็สามารถมาบอกกันได้นะผม ซึ่งแน่นอนว่าผมว่าก็ต้องรอหน่อยนะครับ เพราะว่าเดือนนี้ยังเป็นเพิ่งเดือนมีนาคมอยู่แล้วผม ก็ต้องรอเดือนเมษายนอีกทีนึง ก็อาจจะจัดในช่วงเดือนเมษายนตามปกติครับผมของ Live Event นะครับผม ซึ่งก็ต้องรอติดตามข่าวสารด้วยครับผม ถ้าเกิดอยากรู้ข่าวสารอะไรเพิ่มเติมก็สามารถไปดู Twitter b e n i m o ได้นะครับผม แต่เขาอาจจะมีใบ้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมก็เป็นได้นะครับผม ก็เพราะงั้นก็อย่าลืมนะครับผม สำหรับช่วงนี้ก็ทั้งกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ โอเค วันนี้ก็ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ บาย เฮ้ย เจอกัน